นี่คือวัดที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเคยผนวดเมื่อครั้งเป็นมหาดเล็ก วัดเชิงท่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดที่มีความผูกพันกับพระเจ้าตากตั้งแต่เยาว์วัย ย้อนกลับไปในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีในรัชสมัยของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ เด็กชายศิลป์บุตรชายบุญธรรม เจ้าพระยาจักรี เมื่อเข้าวัยห้าขวบก็ได้มีโอกาสมาร่ำเรียนวิชาความรู้ต่างๆกับมหาเถรทองดีณวัดโกษาวาสหรือวัดเชิงท่าปัจจุบัน ภายหลังต่อมาได้เข้าถวายตัวเป็นมหาดเล็ก จนเมื่ออายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปี จึงได้กราบถวายบังคมลาเพื่ออุปสมบทณวัดแห่งนี้ วัดที่มีความผูกพันตั้งแต่สมัยบวชเป็นสามเณร ขณะที่พระศิลป์บวชอยู่ เช้าวันหนึ่งได้ออกบิณฑบาตปกติ